วันนี้เราทำแตงกวาผัดเปรี้ยวหวานเจนะคะ ก็จะมีโปรตีนเกษตร มีแตงกวา มีมีเห็ดนางฟ้า เห็ดฟางนะคะ แล้วก็ สุดท้ายเราก็จะมี นี่ค่ะมะเขือเทศ ใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเครื่องเคียงเราก็จะเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใส่ซอสฝาเขียว ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ผงฟ้าไทยเจ ชูรสเจ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยโอเคค่ะ สุกได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ไปเลยนะคะ รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวานกลมกล่อมนะคะ รสชาติกลมกล่อม แซ่บๆน้ำกันค่ะ ค่ะ น่าทานนะคะ ง่ายๆค่ะ อาหารเจทำไม่ยาก ลองทำไปทานที่บ้านดูนะคะ ทำกินเองค่ะ